flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่ 14/1 ตอน ความเมาเป็นเหตุ นาทีพลาด หลังจากปิดร้าน ผมก็โดนไอ้ฝ้ายกับไอ้บอมลากมาอยู่ที่นี่แหละครับ ร้านอยากเมาต้องรินเอง เป็นร้านเหล้าของเฮียตี พี่ชายไอ้โยมันครับ ตั้งแต่เรียนจบ ผมก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่สักเท่าไหร่ บรรยากาศนั่งชิลแบบนี้ หายากขึ้นทุกวันครับ กับวัยทำงาน ไม่น่าโตเลยนะ คุณว่าไหม เอาที ไงมึงมาอยู่ที่นี่วันนี้ พี่หมอครับ เดินเข้ามาแล้วกอดคอผม ก่อนจะถามขึ้น ทักแต่เชียร์ที นี่มากัน3คนนะคะพี่หมอก ยายผู้หญิงตัวเล็กมองบนใส่ผม ก่อนจะหันไปมองคนที่มันพูดด้วย หวัดดีพี่ วันนี้วงพี่ขึ้นเหรอครับ พอผมพูดจบ พี่แกก็นั่งลงข้างผม แต่แขนที่ยังค้างอยู่ที่คอผมเนี่ย แกก็ยังไม่เอาออกสักที หรือพี่แกจะเมื่อยแขนกันนะ เลยหาที่พักเหรอวะ แต่นี่มันคอผมครับ เอาออกสักทีเถอะ ผมหนัก ก็ได้แต่ว่าพี่แกในใจนั่นแหละครับ ไม่กล้าที่จะบอกออกไปตรงๆ ถึงยังไง พี่แกก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่ง เออ วันนี้ไอ้แม็กมาร้องนำด้วยนะ ไอ้ตั้มมันติดธุระ ไงมึง เงียบเชียว พี่หมอกพูดขึ้น แล้วหันไปถามไอ้บอม น้องรหัสสุดที่รักของพี่แก หวัดดีเฮีย น้องนั่งอยู่ทั้งคน ไม่สนใจจะถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างเลยนะ นี่ถ้าอีก5 นาทีนะ เฮียไม่หันมาทักผม ผมกัดจะงอนเฮียแล้วเชียว ไอ้บอมพูดแล้วทำหน้าน้อยใจ แต่มันมองมาที่ผม บอกเลยว่าตอแหลได้โล่จริงๆ แต่พี่หมอก็ไม่ได้ตอบอะไรมันกลับหรอกนะครับ พี่แกก็ส่ายหัว แล้วก็มองมันยิ้มๆแค่นั้น เชี่ยแม็ก ทางนี้เว้ย ไอ้ฝ้ายโบกมือเรียกไอ้แม็ก เมื่อเห็นมันเดินเข้ามาในร้าน นี่พวกมึงมาไงเนี่ย ไอ้แม็กพูดแล้วนั่งลงข้างไอ้ฝ้าย พวกกูไปเจอกันที่ร้านไอ้ที ไอ้ฝ้ายมันบ่นบอกว่า หิว ก็เลยพามันมาสักหน่อย ไอ้บอมตอบ พร้อมหันหน้าไปมองยายผู้หญิงตัวเล็กที่จ้องมันอยู่อย่างเอาเรื่อง กูหิว หรือมึงหิวกันแน่คะ เชียร์บอม ไอ้ฝ้ายพูดแบบยิ้มยิ้ม แต่สกินการยิ้มของไอ้ฝ้ายนี่ น่ากลัวขึ้นทุกวันครับ บอกเลย งั้น กูกับไอ้แม็กไปละ ใกล้ถึงเวลาแล้ว พี่หมอกว่าออกมา ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปหลังเวทีกับไอ้แม็ก สักพักหนึ่งก็ขึ้นมาประจำอยู่บนเวที ที่มีพี่หมอกเป็นมือกีตาร์ พี่ออฟเล่นเบส พี่กล้าเล่นกลอง พี่ต้าเล่นคีย์บอร์ด และนักร้องนำก็คือเพื่อนผมครับ ไอ้แม็ก ว่าที่สถาปนิกหนุ่มรูปหล่อ แถมร้องเพลงเพราะอีก ไอ้เชี่ยที อีพี่หมอกนี่ คิดอะไรกับมึงปะเนี่ย ทำไมมึงเนื้อหอมจังวะ มีแต่คนตามจีบ ไอ้ฝ้ายพูดขึ้น แล้วมองสำรวจผมตั้งแต่หัวจรดเท้า เชี่ยอะไร มั่วแล้วมึงอะ ผมได้แต่ส่ายหัวให้กับความขี้มโนของมัน มั่วอะไร มึงเห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหม เชี่ยบอม ไอ้ฝ้ายขอกำลังเสริมจากไอ้บอมแล้วครับ ดูสิครับว่าไอ้บอมจะบอกมันว่ายังไง ไม่รู้เว้ย มันพูดแล้วกระดกเหล้าเข้าปาก เป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ปกติมึงมา สายตามึงต้องสอดส่องหาสาวๆ แล้วนี่อะไร นั่งกระดกเหล้าเป็นลุงเลย แฟนก็ยังไม่มี ลายหายหมดแล้วล่ะคะเพื่อนบอม ทำไมกูเอาแต่คิดถึงมันวะ อยู่ๆ ไอ้บอมก็ว่าออกมา คิดถึงใคร อะไร ยังไง ไอ้ฝ้ายถามออกมาเป็นชุด พร้อมมองหน้าไอ้บอมอย่างรอคำตอบ เปล่า ไม่ได้มีอะไร มันตอบไอ้ฝ้าย แต่หันหน้าไปทางอื่นครับ มีพิรุธสัตว์ไอ้เชียฝ้าย มีผู้ชายขอมึงชนแก้ว 14 นาฬิกา ไอ้ฝ้ายหันไปตามที่ไอ้บอมบอก ทีนี้ยิ้มปากบานเลยครับเพื่อนผม หล่อด้วยอะมึง แถมความแรดของมันยังไม่มีใครเกิน พอผมมองไปตามคนที่พวกมันพูดถึง สายตาผมก็ไปสะดุดอยู่โต๊ะหนึ่งที่อยู่ห่างจากโต๊ะไอ้ฝ้ายมองไป3โต๊ะ ผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆนะครับ มีสาวๆนั่งนวลเนียอยู่ข้างๆด้วย ใช่แล้วครับ คุณบ้านฝั่งตรงข้ามผมนั่นเอง เมื่อตอนเย็นทำมาเป็นบอกผมว่าติดธุระด่วนต้องออกมาก่อน ที่ไหนได้ แล้วผมจะนอยทำไมเนี่ย เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา เขาจะกอดใครจะหอมใคร มันก็เป็นเรื่องของเขา ไม่เกี่ยวอะไรกับผมสักหน่อย ทำไมผมต้องหงุดหงิดด้วยนะ เชียร์ที เบาได้เบาครับเพื่อน มึงจะรีบเมาไปไหน เสียงไอ้บอมครับ มันพูดพร้อมกับจับแก้วเหล้าที่มือผมไว้ เออ แม่ง ไปโดนตัวไหนมาวะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ไอ้ฝ้ายพูดแล้ว มองมาที่ผม ลินมาเชียบอม ลีลาสัตว์ ผมบอกไอ้บอมที่ตอนนี้เอาขวดเหล้าไปถือไว้เรียบร้อยแล้วครับ แปลกๆนะมึง ไอ้ฝ้ายพูดขึ้น แล้วมองไปตามสายตาของผม เชีย เชียบอม มึงดูนั่น ไอ้ฝ้ายตบไหล่ไอ้บอมให้หันไปดู ภาพที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ คือผู้หญิงคนนั้นกำลังซบไหล่คุณบ้านฝั่งตรงข้าม พวกมึง กูไปเข้าห้องน้ำนะ ไหวปะมึง กูไปเป็นเพื่อนไหม ไอ้บอมถามผมออกมา พร้อมกับจะลุกขึ้น แต่ก็โดนมือผมดันไหล่ไว้ มันก็เลยนั่งลงไปอยู่ที่เดิม กูไปได้ สบายมาก ผมตอบมัน แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่ทำไมผมต้องเก็บเอาภาพผู้หญิงคนนั้นกับคุณบ้านฝั่งตรงข้ามไปคิดด้วยนะ ผมต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ หลังจากผมเข้าห้องน้ำเสร็จ เดินออกมาไม่ทันได้ดูเลยครับ ผมชนเข้ากับใครคนหนึ่งเต็มๆ แต่กลิ่นหอมอ่อนๆนี่ คุ้นๆนะครับ คุณแฟน มากับใครครับ แล้วทำไมเมาขนาดนี้เนี่ย ผมเงยหน้าขึ้นมองคนที่พูดอยู่ตอนนี้ แล้วเขาก็กอดผมซะแน่นเชียวเลิกเรียกผมว่าคุณแฟนได้แล้ว คนโลเล ผมพูดพร้อมกับแกะมือปลาหมึกออกจากตัวผม โต๊ะอยู่ไหนครับ ไปส่ง ผมกลับเองได้ รีบไปดูแลคนของคุณเถอะ ผมพยายามผลักเขาออก แต่ทำไมแรงเขาเยอะจังนะ หึงแล้วครับ ใครหึง เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ปล่อยผมครับ คนหรือควายครับ ผลักก็ไม่ขยับเลย ทำไงดี ไอ้ทีหงุดหงิดโว้ย ค่ะ ยังไม่จบกันนะคะทุกคนสำหรับตอนที่ 14 ยังมีต่ออีก part 2 แต่ถ้าใครชอบยังไงก็มีอีบุ๊กนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ตอนนี้คุณไร้เขาลด 50% จนถึงวันที่ 5 กันยายนนี้ ถ้าใครอยากเสิร์ฟความฟินกันเต็มรูปแบบ NC เอ็นใจที่ทางช่องลงไม่ได้ก็ฝากอีบุ๊กไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่น ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับตอนที่ 14/2 คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนอีบุ๊กกันนะคะทุกคน